หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีให้เธอตลอดไป
หากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซับไหล
ฉันดีใจที่เธออยู่
และดีใจที่เป็นเธอ
คนนี้
สุดยอดสุดยอด เอ้าเมย นี่คุณมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ก็มาให้กำลังใจแน็กไงคะ
ท้องโตขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ควรเดินทางไกลนะรู้เปล่า
นั่นสิ เธอไม่ควรเดินทางไกลนะ นี่ใกล้คลอดหรือยังล่ะ
อืมเดือนหน้าก็คลอดแล้วอ่ะ
งั้นถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยอ่ะ บอกฉันได้เลยนะ ฉันเต็มใจช่วย
คุณนายครับคุณมะเหมี่ยวครับตอนนี้นักข่าวมารอสัมภาษณ์แล้วครับเชิญทางนี้เลยครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
เดี๋ยวแน็กมานะครับ
อืม
โอ้ย โอ้ย วันนี้มันโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ขอกำลังใจหน่อยดิ
เฮ้ย ทำอะไรของแกเนี่ย เมยอยู่ที่นี่นะเว้ย ถ้าเมยเมียกูมาเห็นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดเอานะ
เข้าใจผิดอะไร ฉันกับแกเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะ ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับแกสักหน่อย
เออนั่นกูรู้นะ
เออ เมื่อเช้าอ่ะผู้จัดการบอกฉันว่าต้นเดือนหน้าจะมีไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศนะ แล้วลูกค้าจ้างคู่ด้วย แกไปกับฉันนะ
ต้นเดือนหน้าเหรอวะ ฉันคงไม่ได้ไปกับแกอะ ต้นเดือนหน้าเมยเมียฉันเขาคลอดแล้วนะเว้ย
โห ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้หญิงไปดิ ก็ให้เมยคลอดลูกไป แกเป็นผู้ชายแกจะไปช่วยอะไรเขาได้ อีกอย่างแกจะได้เก็บเงินเยอะๆมาเลี้ยงลูกแกไง ทัวร์คอนเสิร์ตกับฉันเถอะปะ
เออ ที่แกพูดก็ถูกนะเว้ย โอเคฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไปกับแก
จริงเหรอ
อืม เฮ้ย บ้าอะไรเนี่ย
ก็ฉันดีใจ
แน็ก
เมย เมยเดี๋ยวก่อน เมย เมยกำลังเข้าใจแน็กผิดนะ
เข้าใจผิดอะไรคะ ตอนนี้เมยท้องลูกของแน็กอยู่นะแน็กไปจูบกับผู้หญิงคนอื่นแบบนั้นได้ยังไงอะ
เดี๋ยวนะเมย นั่นมะเหมี่ยว เมยก็รู้นี่ว่ามะเหมี่ยวเป็นเพื่อนแน็กอะ อีกอย่างแน็กคิดว่าเมยน่าจะรู้จักมะเหมี่ยวดีนะ
ก็เพราะว่าเมยรู้จักมะเหมี่ยวดีไงคะ แล้วเมยก็รู้ด้วย ว่ามะเหมี่ยวอะ พยายามจะแย่งแน็กไปจากเมยอะ
เฮ้ยเมย แน็กว่าตอนนี้เมยกำลังใช้อารมณ์มากเกินไปแล้วนะ ทำไมคุณงี่เง่าแบบนี้อะ ผมทำงานมาผมก็เหนื่อยมากพอแล้วนะ นี่ผมยังต้องมารองรับอารมณ์คุณอีกเหรอ
งั้นก็อธิบายมาสิคะ ว่าสิ่งที่เมยเห็นคืออะไร
คืองี้ เดือนหน้าเนี่ย แน็กกับมะเหมี่ยวจะต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยกัน
แต่เดือนหน้าไม่คลอดนะแน็ก
เมย แน็กเป็นผู้ชายนะ เรื่องคลอดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของผู้ชายเลย อีกอย่าง ถ้าเมยจะคลอดเมยก็สามารถคลอดเองได้โดยที่ไม่ต้องมีแน็กนี่ ถ้าเกิดว่าผมไม่ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ ผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อนมให้ลูกอ่ะ
แต่ตอนเนี้ย เราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะแน็ก เราอยู่กันได้สบายๆเลยอะ แล้วถ้าเมยเจ็บท้องคลอด ใครจะพาเมยไปโรงพยาบาล
นี่เมยกังวลเรื่องนี้เหรอ เมยก็ให้บอยน้องชายเมยมาดูแลเมยสิ
ไอ้บอยอะมันมาได้อยู่แล้วแน็ก แต่มันก็ต้องทำงานทำไมแน็กไม่เข้าใจเมยเลยอะ
เมย ผมว่าคุณงี่เง่าเกินไปแล้ว เมื่อไหร่จะหยุดงี่เง่าสักที
ก็ได้เป็นสามีของเมยไง ทำไมไม่เข้าใจภรรยาคนนี้บ้างอะ
ถ้าคุณไม่หยุดงี่เง่าแบบเนี้ย เราก็เลิกกันเถอะ
งั้นต่อไปนี้ แน็กก็โสดแล้วสิ
หมายความว่าไง
เธอก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าฉันกับแน็กเนี่ย เราแอบรักกันมาตั้งนานแล้ว แต่ที่เขาไม่ยอมเลิกกับเธอสักทีอ่ะ ก็เพราะว่าเธอท้องลูกของเขาอยู่ไง
มะเหมี่ยว เธอนี่มันร้ายมากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ
รู้อะไรไหม ว่าชีวิตของแน็กตอนเนี้ย กำลังเป็นไปได้ดีเลยนะ กำลังดังมากเลยด้วย เดือนหน้าจะมีไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเธอรักแน็กจริงอ่ะ ควรปล่อยแน็กได้แล้วนะ ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตที่ดีมีการงานที่ดี ไม่ใช่มาจมปลัก กับผู้หญิงแบบนี้
ฉันจะไม่ห้ามคุณหรอกนะแน็ก ถ้าคุณไป เมยก็ขอให้แน็กมีความสุข มากกว่าตอนที่อยู่กับเมยนะ
เรามาดื่มฉลองที่ได้มาคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศกันเถอะ มา
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้
กินเยอะๆดิ
โหยไม่ไหวแล้วว่ะเริ่มเมาแล้วเนี่ย
เมาแล้วเหรอ
อืม เฮ้ยเดี๋ยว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  แกทำอะไรของแกเนี่ย นี่เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย อีกอย่าง กูก็มีลูกมีเมียแล้วนะเว้ย
แล้วไงอ่ะ แกโสดแล้วปะ แกเลิกกับนางนั่นแล้วอ่ะ เนี่ยจะบอกอะไรให้นะฉันเนี่ยแหละที่แอบชอบแกมาตั้งนานแล้วอะแน็ก
เฮ้ยปล่อยนะเว้ยหยุดเลยเมียหยุด ถ้าแกเป็นแบบเนี้ย ฉันจะยกเลิกงานนี้ แล้วก็ยกเลิกงานที่เราทำร่วมกันทุกอย่าง ฉันจะกลับบ้านไปหาลูกหาเมีย
แน็กอย่าเพิ่งไปดิ
โอ๊ย
เมย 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 เมย
เอาบอย ตามกำหนดการแล้วเนี่ย เมียพี่คลอดแล้วใช่ไหมแล้วลูกพี่อยู่ไหนอะ
นี่พี่ยังมีหน้ากลับมาที่บ้านนี่อีกเหรอ พี่ไปทำงานถึงต่างประเทศ ทิ้งเมียไว้ที่บ้านจะต้องแท้งลูกแบบนั้นน่ะ ถ้าผมกลับมาไม่ทัน ผมคงได้เสียพี่สาวไปอีกคนแล้วแน่ๆอะ พี่นี่แม่ง โคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ มันจะรักงานอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ พี่รู้ไหมว่าผู้หญิงท้องแก่เนี่ย มันต้องดูแลเอาใจใส่ตลอด24 ชั่วโมง เรื่องง่ายๆแค่นี้ พี่ไม่รู้เลยเหรอวะ
แล้วตอนนี้พี่สาวแกอยู่ไหนอะ เมย เมย ผมขอโทษนะ ผมผิดไปแล้วอะ ตอนนี้ลูกไม่ได้อยู่กับเราแล้วใช่ไหม ผมขอโทษจริงๆนะเมย ตอนนี้ผมคิดได้แล้ว ว่าไม่มีอะไรสำคัญ มากกว่าครอบครัวของเราอะ ตอนนี้นายยกเลิกงานทุกอย่าง ยกเลิกงานคู่กับมะเหมี่ยวทุกอย่างแล้วนะ นายขอโทษนะเมย ขอโทษจริงๆ
คุณเมยคะ ได้เวลาให้นมคุณหนูแล้วค่ะ
นั่นลูกของเราเหรอ
ลูกเราไม่ได้เป็นอะไรค่ะแน็ก
ดังฟ้า ได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีให้เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซับไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้